รินเดินเข้ามาที่สถานีขนส่งด้วยใบหน้าหม่นหมองจากการทำงานหนักในต่างจังหวัด เธอกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ยาวนานด้วยความเหน็ดเหนื่อย จากการเดินทางไปมาหลายจังหวัดและการประชุมที่ไม่จบสิ้นรินรู้สึกเบื่อหน่ายแต่ก็ยังต้องกลับบ้านเพื่อพักผ่อน รถทัวร์ที่รินจะใช้เดินทางกลับบ้านนั้น มาถึงตามเวลาและแม้จะรู้สึกแปลกตากับการเลือกใช้บริษัทขนส่งนี้แต่เธอก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะมันดูสะอาดและพร้อมใช้งานเธอก้าวขึ้นรถไปยังที่นั่ง ที่ได้รับการจองไว้จากระบบออนไลน์ และหาที่นั่งตามหมายเลขที่ได้รับ การเดินทางเริ่มต้นในยามเย็นทิวทัศน์ของถนนมืดมิด และเงียบสงบการตัดสินใจเดินทางด้วยรถทัวร์ใช้เวลาถึง 10 ชั่วโมงทำให้ริน ต้องทนต่อความอ่อนล้าการกระตุกเล็กน้อยของรถทำให้เธอรู้สึกเบื่อหน่ายยิ่งขึ้น ขณะที่การเดินทางดำเนินไปริน เริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างในรถทัวร์รถเต็มไปด้วยผู้โดยสารเพียงไม่กี่คนส่วนใหญ่ดูเหมือนจะหลับหรือไม่สนใจใครทว่าเธอกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวรอบตัวเธอ ในขณะที่ดวงตาของเธอเริ่มเบลอจากความเหนื่อยล้าเธอเผลอหลับไปและในฝันนั้น รินได้เห็นภาพของผู้โดยสารในรถทัวร์ทุกคนในฝันนั้น นั่งเงียบๆที่เดิม ในที่นั่งงอของตัวเองทุกอย่างดูเหมือนจะนิ่งสงบแต่ทันใดนั้นรินก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นจากที่นั่งข้างๆเสียงนั้น ดังมาไม่หยุดแม้ว่าจะไม่มีใครพูดออกมาเลย ไม่ใช่รถนี้ไม่ใช่ที่นี่เสียงกระซิบเหมือนจะมาจากทุกทิศทุกทาง รินตื่นขึ้นมาพร้อมกับการสะดุ้งทุกอย่างรอบตัวเธอดูเหมือน จะกลับสู่สภาพเดิม แต่เสียงกระซิบยังคงค้างอยู่ในหูของเธอความรู้สึกแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นทำให้รินรู้สึกขยะแขยงและไม่สบายใจ เธอพยายามสลัดความรู้สึกนั้นออกไปและพยายามตั้งใจนั่งตื่นขึ้น แต่เมื่อเธอมองออกไปจากหน้าต่างรถภาพที่เห็นนั้นทำให้เธอตะลึงถนนข้างนอกดูเหมือนจะมืดลงและเปลี่ยนไปอย่างไร้เหตุผลทุกอย่างเริ่มจางหายไปจนเหลือเพียงแสงไฟจากหลอดไฟที่ส่องสะท้อนบนกระจกหน้ารถ รินพยายามหันไปมองผู้โดยสารคนอื่น แต่กลับพบว่าไม่มีใครตื่นขึ้นมาทุกคนยังคงหลับลึกเหมือนเดิม แค่ฝันร้าย รินพึมพำกับตัวเอง และพยายามหลับตาลงใหม่ แต่สิ่งที่รอเธออยู่ในฝันร้ายครั้งต่อไปมันกลับกลายเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าที่เธอเคยคิด รินตื่นขึ้นจากการฝันร้ายอีกครั้งในเช้าวันใหม่ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนถูกอะไรบางอย่างกดทับ ร่างกายเธอมองออกไปที่หน้าต่าง และพบว่าเธอยังอยู่ในรถทัวร์บนทางหลวงที่คุ้นเคยเสียงเครื่องยนต์ และล้อที่หมุนบนถนนทำให้เธอพยายามบังคับตัวเอง ให้กลับสู่ความรู้สึกปกติ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ทุกคืนที่ผ่านมารินต้องเผชิญกับฝันร้ายเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ในรถทัวร์คันเดียวกันภาพผู้โดยสารที่เคยนั่งอยู่ในรถคันนี้เมื่อปีก่อน ซึ่งมีข่าวอุบัติเหตุร้ายแรงจนทำให้คนทั้งหมดในรถเสียชีวิตแม้ว่าเธอจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแต่ความรู้สึกที่เธอสัมผัสได้ในฝันมันช่างเหมือนจริงจนเธอไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ ฝันในคืนนี้เป็นเหมือนกับฝันเมื่อคืนที่ผ่านมาทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่รินกลับรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแผ่กระจายจากที่นั่งข้างๆขึ้นมาจนถึงขาของเธอทุกอย่างในฝันชัดเจนมากขึ้นรินมองเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆตัวเธอเขาสวมเสื้อผ้าเหมือนคนในฝันเมื่อคืนแต่ในตาของเขากลับไม่มีชีวิตชีวาเหมือนคนปกติ เธอรู้ไหมว่าเราทุกคนเขาพูดเบาๆเสียงของเขาดังในใจรินแต่ไม่มีเสียงออกมาจากปากของเขา รินพยายามจะขยับแต่ขาและมือของเธอกลับไม่ขยับตามคำสั่งร่างกายเหมือนจะถูกตรึงไว้กับที่นั่ง เสียงกระซิบจากผู้โดยสารในฝันดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงที่ดังลั่นรอบตัวรินรินตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจน้ำตาไหลออกจากตาของเธอเธอกระตุกตัวขึ้นมาหายใจถี่และมองไปรอบๆตัว ภาพนั้นยังคงชัดในสมองของเธอแม้จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ตาม ในขณะที่เธอพยายามลุกขึ้นนั่งตรงและพยายามข่มตาให้หลับใหม่เสียงกระซิบที่ดังขึ้นมาอีกครั้งจากที่นั่งข้างๆตัวเธอกลับทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวจนแทบขยับตัวไม่ได้ เธอกำลังนั่งอยู่ในที่ที่เราเคยอยู่ เสียงนั้นดังขึ้นและเธอรู้สึกถึงความเย็นแผ่ทั่วร่างกาย รินตัดสินใจหันไปมองผู้โดยสารที่นั่งข้างๆแต่กลับพบว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว และเมื่อเธอมองไปที่หน้าต่างเธอเห็นภาพของถนนที่เหมือนจะยืดออกไปไม่สิ้นสุด ระหว่างทางเดินทางนั้นรินรู้สึกเหมือนว่ารถคันนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเลยแต่เหมือนว่ามันกำลังวงเวียนอยู่ในสถานที่เดิมๆไม่รู้จบ เธอเริ่มเห็นภาพในกระจกหน้ารถเป็นเงาของผู้โดยสารที่เคยนั่งอยู่ในที่นั่งต่างๆพวกเขากำลังจ้องมาที่เธอด้วยดวงตาว่างเปล่ารินเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่ลึกลงไปในกระดูก และรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพนั้น ที่ไม่สามารถหลบหนีไปได้ รินสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้เธอรู้สึกเหมือนว่าเธอไม่อาจทนต่อฝันร้ายเหล่านี้ได้อีกต่อไป เธอก้มหน้าลงและพยายามตั้งสติให้กลับมาเป็นปกติแต่รู้สึกว่าเสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหู มันไม่ใช่แค่ฝันร้ายมันคือการเตือนบางอย่างที่มาจากที่ไหนสักแห่งที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ การเดินทางเข้าสู่วันที่3แล้วรินเริ่มรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงทุกคืนที่เธอหลับในรถทัวร์คันนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้นภาพของผู้โดยสารจากอุบัติเหตุร้ายแรงยังคงตามหลอกหลอนเธอไม่ห่างทุกครั้งที่เธอหลับเธอกลับมองเห็นพวกเขาทุกคนที่เสียชีวิตไปจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ว่างเปล่า คืนนี้ก็เช่นกันขณะที่รถทัวร์วิ่งผ่านถนนที่ไม่คุ้นเคยรินรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดทุกอย่างในรถดูเหมือนจะเงียบสงบแต่รินกลับได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆเหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในรถ เสียงนั้นดังขึ้นซ้ำๆราวกับมาจากทุกทิศทางไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนเหมือนมันสะท้อนอยู่ในหัวของเธอเอง พวกเราอยู่ที่นี่เสียงนั้นกระซิบ รินหันไปมองรอบๆรถผู้โดยสารส่วนใหญ่หลับสนิทแต่ไม่มีใครดูเหมือน จะได้ยินเสียงนั้นเลยเธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นรินพยายามหันไปมองเบาะข้างๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนมากขึ้นรินพยายามปล่อยวางและหันไปมองกระจกหน้ารถแต่ภาพที่สะท้อนกลับมาในกระจกกลับไม่เหมือนเดิม ภาพของถนนด้านหน้าเปลี่ยนแปลงไปเหมือนมีเงาของบางสิ่งเคลื่อนผ่านแม้จะไม่มีอะไรกระทบ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง รินสะดุ้งและหันไปมองที่นั่งข้างๆเธอเห็นเงาของผู้โดยสารคนหนึ่งในเสื้อผ้าสีซีดจางนั่งอยู่ในที่นั่งที่ข้างๆของเธอแม้ในตอนแรกเธอคิดว่าเป็นแค่การสะท้อนในกระจกแต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่เข้ามาจากที่นั่น เธอพยายามหันไปมองอีกครั้งแต่ที่นั่งนั้นกลับว่างเปล่าไม่มีใครนั่งอยู่ที่นั่นเหมือนเดิม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันมาในรูปแบบของเสียงจากหลายๆคนเรียงกันมาอย่างประหลาดฟังดูเหมือนเสียงของผู้โดยสารที่เคยอยู่ในรถเมื่อปีที่แล้ว พวกเราตายที่นี่เสียงพูดด้วยเสียงแหบแห้ง รินเริ่มตกใจเธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ทุกอย่างในรถดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในช่วงเวลานั้นเธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่ทวีขึ้นจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบดังขึ้นจนรุนแรงจนเธอไม่สามารถทนได้ หยุดหยุดรินร้องออกไปอย่างไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เสียงกระซิบหยุดลงทันทีและบรรยากาศในรถทัวร์กลับสู่ความเงียบสงบเหมือนเดิม แต่รินไม่สามารถคลายความหวาดกลัวได้ความรู้สึกของความเย็นที่เข้ามากลับไม่หายไปเลย การเดินทางยาวนานยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่า เธอจะพยายามปัดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นออกจากใจแต่ริน ก็รู้ดีว่าเสียงกระซิบที่ไม่รู้จักที่มานั้นจะยังคงติดตามเธอตลอดไปไม่ว่าเธอจะหลบหนีไปไหนก็ตาม และในขณะที่เธอลืมตาขึ้นมองออกไปที่ถนนที่ยังคงยาวไกลจากหน้าต่างเธอก็เห็นเงาของบางสิ่งเคลื่อนผ่านในความมืดรอบๆตัวเธอ เหมือนกับว่าเธอไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งแต่ในครั้งนี้มันทำให้รินขนลุกไปทั้งตัว มันยังไม่จบเราจะไม่ปล่อยเธอไป การเดินทางเข้าสู่วันที่ 4 ของการเดินทางกลับบ้านของรินทุกสิ่งดูเหมือนจะเหมือนเดิม แต่รินรู้ดีว่าเธอกำลังอยู่ในฝัน ที่ไม่มีวันตื่นเต็มตาความรู้สึกกลัวเริ่มกลายเป็นสิ่งที่คุ้นเคยเกินไปในคืนที่ผ่านมาเธอฝันเห็นผู้โดยสารคนหนึ่ง จากอุบัติเหตุปีที่แล้วเขามองเธอด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และขยับมือออกมาจากกระจกของรถทัวร์ เมื่อคืนนี้เธอได้ยินเสียงกระซิบจากที่นั่งข้างๆอีกครั้งเหมือนเสียงมาจากที่นั่งว่างๆที่ใกล้เคียงกับที่นั่งของเธอจนเธอไม่อาจทนได้อีกต่อไปเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังรออยู่ข้างๆตัว คืนนี้ก็เช่นกันเมื่อรถทัวร์เริ่มออกเดินทางในยามค่ำคืนบรรยากาศในรถเริ่มเงียบสงบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนรินมองไปรอบๆและพบว่าเธอเป็นผู้โดยสารคนเดียวที่ตื่นอยู่ทุกคนที่นั่งรอบตัวเธอหลับสนิท ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่รินรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดเธอเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่กระจายมาจากที่นั่งข้างๆเธอหรือบอมองไปที่เบาะที่ว่างอยู่ข้างๆแล้วเห็นว่ามีเงาลางๆพาดผ่านมาจากเบาะนั้นความหนาวเย็น เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นจนทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องจากบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เธอลุกขึ้นจากที่นั่งด้วยความตกใจ และพยายามเดินไปทางด้านหลังของรถทัวร์หวังว่า จะหาความสงบ หรือการปลอบประโลมใจกับบรรยากาศของห้องน้ำแต่ทันทีที่เธอเดินผ่านห้องที่ว่างเปล่าเธอกลับได้ยินเสียงของใครบางคนเดินตามหลังเธอรินหยุดกึก และหันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว เธอเห็นแค่ความมืดและความเงียบ อย่าหันหลังอย่าเสียงนั้นกระซิบอย่างแผ่วเบาและรินรู้สึกถึงมือเย็นที่แตะข้างหลังเธอ เธอหันไปไม่ทันมือนั้นเหมือนจะยืดออกมาจากความมืดและสัมผัสที่ต้นแขนของเธอทำให้รินขนลุกไปทั้งตัว เธอหันกลับไปด้วยความกลัวและเห็นแค่เบาะที่ว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ความรู้สึกของการสัมผัสยังคงอยู่รินรู้สึกได้ถึงความเย็นที่เคลื่อนเข้ามาจากข้าง หลังเธอมันไม่ใช่แค่การสัมผัส จากการมองเห็นแต่มันคือสิ่งที่เธอสัมผัสได้ในทุกๆเส้นเลือดความเย็นที่เจาะทะลุเข้ามาจนลึกลงไปในจิตใจ ฉันจะพาเธอกลับเสียงแหบแห้งดังขึ้นในหูของเธอ รินหันขวับไปอีกครั้งแต่ในความมืดนั้นเธอเห็นแค่เงาที่เลือนลางเหมือนร่างของคนที่กำลังเดินอยู่ข้างๆแม้ว่า จะไม่มีใครอยู่จริงๆเสียงหายใจรุนแรงจากในหัวใจของเธอดังขึ้นจนทำให้เธอไม่สามารถยืนอยู่ได้ เธอล้มลงที่พื้นก่อนที่การสัมผัสเย็นชาจะหายไปและหายสาบสูญไปในความมืด เมื่อรินลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเธอพบว่าเธอกำลังนั่งอยู่ในที่นั่งของรถทัวร์ตามเดิมร่างกายเหนื่อยล้าจากการต่อสู้กับความกลัวที่ไม่อาจหลบหนีได้ความเย็นที่สัมผัสได้ยังคงค้างอยู่ในอากาศแม้ว่า จะไม่มีใครมองเห็นหรือสัมผัสมัน ในความมืดนั้นรินรู้สึกถึงการมีอยู่ของสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้สิ่งนั้น กำลังจับจ้องมาที่เธอ และมันจะไม่ปล่อยเธอไปจนกว่าเธอจะยอมรับมัน การเดินทางที่ยาวนานใกล้จะสิ้นสุดลงแต่สำหรับรินทุกก้าวที่เธอเดินในรถทัวร์คันนี้กลับยิ่งหนักหน่วง และน่ากลัวมากขึ้น รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังรอเธออยู่ที่ปลายทางริน รู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงเข้าสู่ความมืดมิดที่ไม่สามารถหลบหนีได้ คืนนี้เป็นคืนที่เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าเดิมเสียงกระซิบที่มาจากทุกทิศทางเริ่มกลายเป็นเสียงที่รุนแรง และใกล้ตัวมากขึ้น เหมือนเสียงนั้นกำลังส่งผ่านมาจากภายในใจของเธอเองริน พยายามที่จะหลับตาและบังคับให้ตัวเองสงบแต่เสียงนั้นไม่ยอมหยุด เธอจะต้องไปพวกเราจะพาเธอไป เสียงแหบแห้งกระซิบ รินรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน ได้มันเหมือนกับว่าเธอกำลังเดินไปในเส้นทาง ที่ไม่มีทางกลับได้เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจนเธอแทบจะไม่สามารถรับมือกับมันได้ ทันใดนั้นรถทัวร์ก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเหมือนกับว่ามันกำลังตกอยู่ในความไม่มั่นคงท่ามกลางการสั่นสะเทือนนั้นรินได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาเสียงของคนที่ร้องขอความช่วยเหลือเสียงของผู้โดยสารจากอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว เธอหันไปมองและเห็นเงาของพวกเขาทุกคนในรถที่เคยตาย จากอุบัติเหตุปีที่แล้วล้วนยืนอยู่รอบๆเธอดวงตาของพวกเขามองมาที่เธอด้วยความเย็นชา ทำไม ทำไมต้องเป็นฉัน รินถามด้วยเสียงสั่นเครือ เพราะเธออยู่ที่นี่ เสียงหนึ่งตอบ เธอจะต้องไปกับเรา เสียงอีกเสียงพูด รินรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆแตะที่ไหล่ของเธอมือที่เหนียวหนืด และเต็มไปด้วยความตายร่างของเธอสั่นเทา แต่ในขณะที่เธอจะพยายามร้องขอความช่วยเหลือเสียงนั้นก็เงียบไปทันที รถทัวร์เริ่มหยุดลงรินมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นว่า มันเป็นสถานที่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนถนนมืดมิดไร้แสงไฟล้อมรอบไปด้วยป่าไม้และความเงียบ เธอจำได้ว่าตอนนี้ต้องเป็นจุดหมายปลายทางของเธอ แต่เมื่อรถหยุดสนิทท่ามกลางความมืดนั้น รินรู้สึกถึงความกลัวที่ทวีขึ้นรู้สึกเหมือนว่ารถทัวร์คันนี้ไม่ได้จะพาเธอไปที่บ้านแต่กลับพาเธอไปยังที่ที่ไม่เคยมีใครกลับออกมา รินตัดสินใจเปิดประตูรถและลงไปข้างนอกท่ามกลางความมืดที่มองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่เงาของต้นไม้ข้างทาง เธอเดินไปตามถนนที่ทอดยาวอย่างไร้จุดหมาย เสียงกระซิบยังคงตามมาแต่ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นแค่เสียงจากภายนอกมันเริ่มมาจากภายในสมองของเธอเองรินรู้สึกถึงการถูกจับตามองจากสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้เธอเริ่มเดินด้วยความเร่งรีบ ในที่สุดเมื่อเธอเดินออกจากความมืดนั้นเธอก็มาถึงที่ที่ดูเหมือน จะเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางมันเป็นเพียงถนนยาวที่ขนาบข้างไปด้วยป่าไม้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด จู่ๆรถทัวร์คันนั้นก็หายไปจากสายตาของรินเหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริงๆเหมือนเธอเพิ่งหลุดพ้นจากฝันร้าย แต่แล้วเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหูของเธอ เธอจะไม่หนีไปไหนเธออยู่ที่นี่แล้ว ก่อนที่รินจะหันไปมองความมืดก็มาปกคลุมร่างของเธอทั้งหมดทุกสิ่งกลายเป็นเงามืดที่ไม่สามารถหนีไปได้อีกต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่มีทางจบสิ้น